สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 20 เดือนกรกฎาคม ปี 2563 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าเกิดพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับเป็นฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างไบรตันเปิดบ้านรับการมาเยือนนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ด คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 20 เดือนกรกฎาคมปี 2563 แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาบ้านเราครับผมโดยไบรตันนะครับเปิดสนามฟันเมอร์สเตเดียมรังเหย้าของเขารับการมาเยือนของนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดครับผม สถิติการพบกันของทั้งคู่ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมาแล้ว 3 นัดเป็นทางเจ้าบ้านชนะ 1 เสมอ 2 และไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันอยู่ในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 21 เดือนกันยายน ปี 2562 นัดนี้นะครับนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนไบรตันผลคือเสมอกันไป 0-0 เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 8 และแพ้ไปถึง 9 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 เกมฟอร์มไม่ค่อยดีเลยครับผมโดยมีรายการที่น่าสนใจอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 17 เดือนกรกฎาคมปี 2563 นัดนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนไบรตันผลคือเสมอกันไป 1-1 ครับ เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนกันบ้างนะครับพวกเขาชนะ 7 นะครับ เสมอ 7 และแพ้ 6 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดนะครับ จะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม ถือว่าฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน โดยมีรายการที่น่าสนใจอยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ 16 เดือนกรกฎาคม ปี 2503 นัดนี้นะครับ นิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนสเปอร์ นิวคาสเซิลแพ้ไป 1-3 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่ไบรตันต่อครึ่งลูกเลยทีเดียวหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดแล้วจะเห็นได้ว่าทั้ง2ทีมมีฟอร์มค่อนข้างสูสีกันและหากดูไปที่สถิติการพบกันทั้ง 3 นัดจะพบว่าทางไบรตันชนะไปได้ 1 เกมและที่เหลือคือเสมอซึ่งนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดไม่สามารถชนะได้เลยในนัดนี้การที่ไบรตันต่อมาครึ่งลูกผมเชื่อว่าไบรตันสามารถชนะได้ครับผม ขอเชียร์ไปที่ไบรตันและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกนะครับจากสถิติการพบกันมาทั้ง 3 นัดสกอร์ไม่ถึง 3 ลูกเลยครับในนัดนี้ผมจึงขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 นะครับโดยผมเลือกไปที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่ระหว่างยูเวนตุสเปิดบ้านรับการมาเยือนลาซิโอ้ครับคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 20 เดือนกรกฎาคมปี 2563 แข่งขันกันในเวลา 02:45 น.ตามเวลาบ้านเราครับผมโดยยูเวนตุสนะครับเปิดสนามยูเวนตุสสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนลาซิโอ้ครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 นัดนะครับทางเจ้าบ้านนะครับชนะ 2 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม ถือว่าฟอร์มค่อนข้างสูสีกันเลยในการพบกันโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ในรายการอิตาลีซูเปอร์คัพนะครับเมื่อวันที่ 22 เดือนธันวาคมปี 2562 นะครับ นัดนี้นะครับยูเวนตุสเปิดบ้านรับการมาเยือนลาซิโอครับแต่ยูเวนตุสพ่ายไป 1-3 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ 11 เสมอ 4 และแพ้ไปถึง 5 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดนะครับจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกมถือว่าฟอร์มก็อยู่ในช่วงกลางๆนะครับสำหรับยูเวนตุสโดยมีรายการที่น่าสนใจอยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเมื่อวันที่ 16 เดือนกรกฎาคมปี 2563 นัดนี้นะครับซัสซูโลนะครับเปิดบ้านเสมอยูเวนตุสไป 3-3 ถือว่ายิงกันมันครับในคู่นี้ เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทีมเยือนนะครับพวกเขาชนะ 12 เสมอ 3 นะครับและก็แพ้ไปถึง 5 เกมครับผมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดนะครับจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 3 เกมถือว่าฟอร์มของลาซิโอตอนนี้ไม่ค่อยดีเลยครับผมโดยมีรายการที่น่าสนใจอยู่ที่รายการกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเมื่อวันที่ 16 เดือนกรกฎาคมปี 2563 นัดนี้นะครับอุดิเนเซ่นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนลาซิโอครับผมผลเสมอกันไป 0-0 ครับ และในคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายนะครับเปิดเรทราคามาที่ยูเวนตุสต่อครึ่งควบลูกครับผมหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดแล้วจะพบว่ายูเวนตุสจะค่อนข้างดีกว่าเล็กน้อยและหากดูฟอร์มการพบกันของทั้งสองทีมนะครับผลเสมอจะไม่มีครับผมออกชนะเป็นทางบ้านใครบ้านมันเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับโดยนัดนี้นะครับผมขอเชียร์ไปที่ยูเวนตุสดีกว่าครับจากการต่อมาเรทราคาขึ้นควบลูกผมว่ายูเวนตุสสามารถชนะได้ครับผมหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำนะครับจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกนะครับผมเชื่อได้ว่าในเกมนี้จะยิงกันเยอะแน่นอนผมขอเชียร์ไปที่สกอร์สูงครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกานะครับโดยคู่ที่ผมสนใจนะครับอยู่ที่คู่ทอนเดล่านะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนบราก้านะครับคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 20 เดือนกรกฎาคมปี 2563 โดยทอนเดล่านะครับเปิดสนามเอสตาดิโอโจอัลคาโดโซนะครับรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนบราก้าครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกม โดยทางเจ้าบ้านนะครับไม่สามารถชนะได้ทำได้ดีสุดเพียงแค่เสมอ นอกนั้นแพ้ไปถึง 4 เกมเลยทีเดียว โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ในรายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกานะครับเมื่อวันที่ 13 เดือนมกราคม ปี 2563 นัดนี้ครับบราก้าเปิดบ้านเอาชนะทอนเดล่าไป 2-1 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ 3 นะครับ เสมอ 6 และแพ้ไปถึง 11 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาไม่ชนะเลย เสมอ 1 และแพ้ไปถึง 4 เกม ถือว่าฟอร์มของเจ้าบ้านไม่ดีเลยครับตอนนี้สำหรับทอนเดล่า โดยมีรายการที่น่าสนใจนะครับ อยู่ที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกานะครับ เมื่อวันที่ 15 เดือนกรกฎาคม ปี 2563 นัดนี้วินวิเซนนะครับ เปิดบ้านเอาชนะทอนเดล่าไป 3-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างบราก้านะครับ พวกเขาชนะ 12 เสมอ 3 นะครับ แล้วก็แพ้เพียง 5 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดนะครับ จะพบว่า พวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้เพียงแค่ 1 เกม ถือว่าฟอร์มของบราก้าตอนนี้โอเคอยู่นะครับ โดยมีรายการที่น่าสนใจนะครับ อยู่ที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกานะครับ เมื่อวันที่ 16 เดือนกรกฎาคม ปี 2563 นัดนี้บราก้าเปิดบ้านเสมอกับเบเลเนนนะครับไป 1-1 และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายนะครับเปิดเรทราคามาที่บราก้านะครับต่อ 1 ลูกเลยทีเดียว หากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับบราก้าทีมเยือนจะค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดนะครับและสถิติ 5 นัดการพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับเป็นบราก้าชนะไปถึง 4 นัด และทอนเดล่าไม่สามารถชนะได้เลยผมเชื่อได้ว่าในนัดนี้บราก้าก็จะสามารถชนะได้อีกเช่นเคยผมขอเชียร์ไปที่บราก้าทีมเยือนครับผมหากให้ดูสกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกนะครับจากสถิติการพบกันมาทั้ง 5 นัดนะครับสกอร์จะออกค่อนข้างสูงครับในนัดนี้ผมก็เชื่อว่าอย่างนั้นผมขอเชียร์ไปที่สกอร์สูงครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใครและในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อนขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้